สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice แหล่งรวม ไอ ที ราคาถูกใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่าน อยู่กับผมครับนาย...อั๊ยซ์และ OverclockZoneTV ของเราอีกแล้วนะฮะ วันนี้ครับเราเกาะกระแส การ์ดจอที่กำลังมาแรงซะเหลือเกินนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจาก AMD R Series และในวันนี้ครับ เป็น อาร์ เก้า ครับเป็น อาร์ เก้า เรียกได้ว่า เป็นตัวที่กลางๆของ อาร์ เก้า Series นะครับตัวนี้ครับจาก MSI Twin Frozr Gaming อาร์ เก้า สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ เมื่อมันเป็น Twin Frozr แน่นอนครับ ความพิเศษของมันก็คือจะต้องเป็นตัวที่ Overclock มาจากทาง MSI เอง แล้วก็ Heatsink ต่างๆ จะเป็นตัว Twin Frozr ทั้งหมดนะครับพูดถึงเรื่อง Core Mem กันสักนิดนึงนะฮะ จี พี ยู Core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ Core Boost หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Mem ครับ RAM สอง กิก ความเร็ว ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะฮะอันนี้ท่องมาอย่างดี นะครับข้างหลังก็เขียนสคริปต์เอาไว้ ได้ดูไหมไม่ต้องดูระดับนี้แล้ว แว็บแรก ถามว่าถูกไหมไม่รู้ อ่ะหยิบกันทีละอย่างกล่องนี้คล้ายๆอีกอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะเปิดออกมาจะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันไม่ขอพูดว่าอะไร อย่างแรกครับแผ่น ดี วี ดี Software Driver Utility ต่างๆครับพร้อมกับสมุดคู่มือในการใช้งานและติดตั้ง สายแปลงปลั๊กไฟนะครับจาก Molex สี่ pin เป็น หก pin พี ซี ไอ อี ให้มาสองเส้น สุดท้ายครับคือของแถมยอดฮิตเลยหัวแปลงอะแดปเตอร์จาก ดี วี ไอ เป็น D-Sub วี จี เอ สิบห้า pin เท่านี้ครับสำหรับ bundle ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บลงไปนะฮะ ทีนี้ครับ มาดูกันที่ตัว สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ จากทาง MSI กันบ้าง คราวก่อนเราทำการแกะกล่องตัว สองแปดศูนย์ เอ็กซ์ ไปแล้ว สองหกศูนย์ เอ็กซ์ ไปแล้ว วันนี้เป็นคิวของ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับดูซิว่า ความน่าสนใจรูปร่างหน้าตาความสวยงามเนี่ย เทียบกับตัวอื่นแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะว่ากันเลยครับ ด้านหน้าของ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ MSI ตัวนี้ครับเป็น Twin Frozr แน่นอนครับรูปร่างหน้าตาของ Heatsink เนี่ยหรือว่าชุดระบายความร้อนเนี่ยยังคงรูปแบบเดิมของความเป็น Twin Frozr อยู่ พัดลมคู่บ่งบอกถึงความเป็น Twin นะครับมาเป็นคู่พัดลมทั้งสองตัวนี้มีขนาดเท่ากันครับสิบเซนติเมตรทั้งสองตัวเป่าอัดลงไปที่ฟินระบายความร้อนทั้งสองตัวเลย มาดูที่ใบพัดลมสักนิดหนึ่งนะครับ สังเกตกันดีๆครับ ที่ปลายของใบเนี่ยมันจะมีการหักมุมขององศานิดนึงนะครับ เพื่อการกักลมช่วยในเรื่องของทิศทางลมด้วยนะฮะ ฝาครอบสีดำๆตรงนี้นะฮะ ลองเคาะดูแล้วไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นพลาสติกเนื้อหนา นะฮะ หรืออาจจะเป็นโพลีคาร์บอเนตก็เป็นได้ ด้านบนก็มีโลโก้ครับ นี่ฮะ โลโก้ Gaming Series เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางของทาง MSI เขาแหละ ด้านบนมีแถบสีแดงๆ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ น่าจะทำให้แกะได้เปลี่ยนได้นะครับ เพราะบางคนเนี่ยตกแต่งสไตล์เคสสีเคสสีภายในเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนแดง บางคนน้ำเงิน บางคนเหลือง ถ้าเปลี่ยนได้แจ่มเลยครับ MSI มองผ่านเข้าไปเนี่ยฟินระบายความร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับ วางนอนแนวเดียวกับตัวการ์ดเลย ตามที่ผมชี้แบบนี้ heat pipe ครับ มองจากทางด้านข้าง ด้านนี้คือด้านที่เรามองเห็นได้นะครับ เวลาเสียบใช้งานลงไปแล้ว มี heat pipe อยู่หนึ่งเส้น ฝั่งนี้นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นฝั่งที่เสียบลงไปที่เมนบอร์ด เห็นอีกสามเส้น นะครับ คือ heat pipe มีทั้งหมดสี่เส้น สี่ท่อนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้ ด้านข้างเนี่ยใช้พื้นที่ในการติดตั้งสองสล็อตนะครับ แต่ควรจะเผื่อให้มันเป็นสักสามสล็อตดีกว่า เพราะว่าจะได้ให้ลมเย็นๆเนี่ยได้เข้าไประบายความร้อนได้ง่ายขึ้น ปลั๊กไฟเลี้ยงเป็นแบบหก pin พี ซี ไอ อี สองหัว ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่ามีอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมเพื่อดามเอาไว้รับน้ำหนักตัวการ์ด ไปยัน Back ไอ โอ Panel เลย interface ในการเชื่อมต่อ Crossfire ครับ นี่ฮะ มีเพียงแค่ หนึ่ง จุดเท่านั้นนะครับสำหรับ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ยังคงต้องใช้ interface ในการเชื่อมต่อ Crossfire อยู่ ด้านหลังของตัวการ์ดครับ เรียบๆง่ายๆเลย เห็นชัดเจนว่าเป็น พี ซี บี สีดำ เป็น พี ซี บี แบบสีดำด้านนะครับ ไม่มีเม็ดแรมวางอยู่เลย แรมทั้งหมดสองกิกอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกวางอยู่ทางด้านหน้าตัวการ์ดทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนครับ จำนวนภาคจ่ายไฟของชุด จี พี ยู ครับ ดูตามผมเลยนะครับ หนึ่ง เฟส สอง เฟส สาม เฟส สี่ เฟส ห้า เฟส และ หก เฟส จริงๆมันเหลืออีกสองช่องนะครับ สมควรที่เป็น แปด เฟส ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่า MSI ให้มาเพียง หก เฟส เท่านั้นสำหรับ จี พี ยู และภาคจ่ายไฟของ แรม หรือ Memory ครับ หนึ่ง เฟส และ สอง เฟส สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ จาก MSI ตัวนี้ครับ ยังมีจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างอยู่ตรงนี้ นี่ครับ V Checkpoint มี สาม ส่วนครับ ส่วนแรกคือ VMem ส่วนที่สองคือ VGPU และส่วนสุดท้ายครับ วี ดี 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 ซี ไอ นะฮะ Back ไอ โอ Panel ครับ พอร์ตเชื่อมต่อมาตรฐานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนครับ ดี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ต ด้านล่าง ดี ไอ ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ หนึ่งจุดสี่ และสุดท้าย Display Port หนึ่งจุดสอง ครับ อาร์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ถือว่าเป็นการ์ดระดับกลางๆของ อาร์ เก้า Series อยู่ เพราะมันยังมีตัว สองแปดศูนย์ เอ็กซ์ สองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ที่ยังเหนือกว่าอยู่ ครับ แล้วก็อย่าลืมครับ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ยังคงเป็นไตฮิติอยู่ ยังไม่ใช่ฮาวาย จำไว้นะครับ จำไว้
คนดู
ผมนี่แหละครับ <laughs> อ่ะ โอเคครับ ผลการทดสอบติดตามที่หน้าเว็บในส่วนการรีวิวครับ เร็วๆนี้อย่างแน่นอน บางซอนจัดให้สำหรับ อาร์ สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้ วันนี้ครับ ผมและทีมงานทุกๆคนต้องขอขอบคุณทาง MSI Thailand ครับ ที่ส่งเจ้า อาร์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Twin Frozr ตัวนี้มาให้กับเราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็ส่งมาทดสอบกัน พบกันใหม่เทปถัดไปทุกสิ่งทุกอย่างน่าติดตามน่ารับชมรับฟังอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลากันไปด้วยเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ